โอ้ ยกว่าทัน ทุนมีอาการแล้วครับผม ไปแล้ว มุดแล้ว มุด อยู่ โอ้ ทุนขาดไปเลยครับผม ทุนมีอาการแล้วครับผม ไปแล้ว มุดแล้ว อยู่ครับผม โอ้แหงดี แหงดีครับผม ปิดเลยครับผม ท่านผู้ชม ถึงได้สู้จังเลย โลกลัวครับตัวนี้ สุดยอดครับ โลกลัวครับผม ปันตรงติงครับผม วิ่งละวิ่งละ วิ่งละทุนถอน ถอนแล้ววิ่ง ถอนแล้ววิ่ง ไม่ครับ มีอาการแล้วครับผมทุน มุดแล้วมุดแล้ว อุ้ย วัดไม่ทัน ไปต่อไหม หมดแล้วมั้ง วัดบ่ทันเอาไหมครับผม ปลากินเบาครับผม ทุ่นเฮาใหญ่นำ บ่เหมือนชิงหลิว ยาว เตรียมวัดครับผม เตรียมสวน เตรียมสวน ถ้าชิงหลิวยาวก็คงจะจมไปแล้วล่ะ วัด โอ้ บ่อยู่ครับผม เอาไหมครับ เตรียมวัด เตรียมสวน โยกเยก โยกเยกครับผม วิ่งนะ วิ่งนะ วิ่งปะ กลับไปทางขวาอีกแล้ว เอาไหมครับผม มุดอยู่ โอ้ ทุ่นขาดไปเลยครับผม ทุ่นลงนาขาดไปละ ทุ่นลงนาขาดไปละ ลอยน้ำต้องลองต้องลอง โอ้ บักใหญ่เลยครับผม เดี๋ยว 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 เอาทุ่นนำ ทุ่นขาด โอ้ บิ๊กๆ ครับพี่น้อง ถ่ายผู้เดียวครับผม บ่ฮู้ว่าภาพจะออกมาจั่งใด นี่ครับผม ตัวสวยๆ โลขึ้น โอเค เดี๋ยวใส่กระชังครับผม อ่ะ เอาไหมครับผม อีกแต้มสักแต้ม เอาละเอาละ ดูกันครับผม ซูมเข้ามาเยอะบ่ฮู้ว่าภาพจะชัดดีหรือเปล่าท่านผู้ชม มีอาการแล้วครับผม ดึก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  เด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง เต้นระบำอยู่ครับวิ่งละวิ่งละ วิ่งละครับผมเริ่มวิ่งละ วิ่งละวิ่งละ จมจมหายหาย เตรียมสวนครับผม เนี่ยตกทุนมันได้มันไปอีกแบบครับผม คนละฟิลกับปักเบ็ดเนาะ มันเป็นทุนใหญ่ครับผมถ้าเป็นทุนน้อยเดี๋ยวก็คงจะวัดไปแล้วล่ะ ยังหมดแล้วมั้ง ยังอยู่ นั่นยังหมดครับผมเอาไหม เอาไหมครับผมมีโต วิ่งอ่ะ วิ่งเลยครับ วิ่งแบบตรงๆ อยู่บ่ ไปละไปละ ก็อยู่ครับผม เอามาอีก ได้มันละ เอา มาอีกครับผม โยนลงไปเอาเลย เตรียมสวนครับ ไปทางไหนมุดมุด โอ้โหบอยู่ครับผม จัดไปครับผม เอาให้ได้อีกสักแต้ม เอาไหม ลุ้นกันต่อ โยนปุ๊บลากปั๊บ ปลากำลังเข่าครับผม โอ้ เกือบพอทัน ทุนคันเบ็ดกับตกน้ำ โอ้ โหเกือบพอทัน เกือบพอทันพอ ยังดีจัง เออทุนหลุดอีกแล้ว ปลาตัวใหญ่ครับผม เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ สมอยากเลยพี่น้องเอ้ย เห็นปะ สุดยอดปะ ทุนเขาขาดไปกะ เดี๋ยวต้องแปลงทุนดีๆครับผม เพราะว่าลุงหน้าสั่งมา ก็ได้แบบตั้งใจเนาะ โอเค มื้อนี้
เอาลูกไปกวนอู้นะ เอาลูกไปกวนอู้นะ
ครับท่านผู้ชม มื้อนี้ขอเป็นเซียนป่าบอครับผม ขออนุญาตเนาะ พ่อได้หายอยากครับพี่น้อง โดนแล้วที่บ่ได้มาตกปลาแบบนี้ ก็ขออนุญาตลงคลิปให้เบิ่งเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมครับผม เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวลุงน่าจะเอา ไปบ้านเพชรบูรณ์ครับผม พอดี น้องสาวคนสุดท้องของพ่อเสียเนาะ อายุหลายแล้วครับผม เกือบ100กันละ โอเค เดี๋ยวลุงน่าจะจบคลิปไปซ้ำนี้ เดี๋ยวติดตามกันว่าไปบ้านเพชรบูรณ์ เขาจะมีเมนูอย่างกินสู่กินกันครับผม ติดไปอำเภอศรีเทพครับ อำเภอศรีเทพบ้านกลางจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ 3 แต้มพ่อครับผม แต้มละโลกวัวหมานสุดยอด